Hello everyone. Today we will greeting นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง greeting นะคะ นักเรียนทราบไหมคะว่า greeting คืออะไร ถ้าไม่ทราบนะคะอ่ะเราไปดูพร้อมกันเลย ค่ะ greeting นะคะก็คือการทักทายนั่นเองนะคะ แปลว่าการทักทายค่ะ อ่ะนักเรียนลองสะกดพร้อมกันนะคะ spell please G R E E T I N G นะคะ แปลว่าการทักทายนั่นเอง ทีนี้การทักทายจะมีคำว่าอะไรบ้างที่เป็นการทักทาย อ่ะ ไปดูกันต่อเลยค่ะ อ่ะครูจะสมมติสถานการณ์นะคะ ให้เป็นผู้ถามกับผู้ตอบนะคะ A เนี่ยให้เราเป็นผู้ถาม ส่วน B นะคะ B ให้เป็นผู้ตอบ อ่ะ ดูนะคะ ประโยคที่ A ถาม Hi Hello ก็คือเป็นการสนทนากันนะคะ สนทนากันระหว่าง A กับ B Hi กับ Hello เนี่ยแปลว่า สวัสดีนะคะ แปลว่าสวัสดี ใช้กับบุคคลที่รุ่นเดียวกันได้เลยนะคะ เช่นเพื่อน รุ่นเดียวกันหรืออ่อนกว่าก็ได้ ต่อไปนะคะ ถ้าเราจะทักทายกันให้เป็นทางการขึ้นนะคะ ก็จะมีคำที่แตกต่างออกไปมีเยอะมากนะคะ อันนี้ครูจะยกตัวอย่างเช่น Good morning Good morning ก็แปลว่า สวัสดีตอนไหน ตอนเช้านะคะ สวัสดีตอนเช้า ต่อไป Good afternoon Good afternoon ก็สวัสดีตอนบ่ายนะคะ ต่อไปค่ะ Good evening อันนี้นะคะ ก็คือสวัสดีตอนเย็นนั่นเอง ทีนี้ B ถ้า A พูดอะไรมา เราก็พูดตอบกลับแบบนั้นนะคะ สมมติA บอกว่า Good morning A บอกทักทายเรา Good morning คือตอนนี้คือเป็นตอนเช้าถูกไหมนักเรียนก็ต้องพูดตอบกลับว่าอะไร ก็ต้องพูดตอบกลับไปว่า Good morning เช่นกันนะคะ Good morning ก็คือสวัสดีตอนเช้าเหมือนกันนั่นเองนะคะ ค่ะ ต่อไปเมื่อ A ถามเราว่า How are you today? How are you today? แปลว่าอะไรคะ แปลว่า วันนี้ คุณสบายดีไหม หรือคุณเป็นอย่างไรบ้างนั่นเองนะคะ เป็นอย่างไรบ้าง อ่ะ ทีนี้การตอบนะคะ การตอบก็ตอบได้หลายอย่าง เราก็ตอบตามความรู้สึกของเราเลยที่เรารู้สึกอย่างไร เช่น B บอกว่า I'm fine I'm fine แปลว่าสบายดีนะคะ คือสามารถตอบได้หมดนี่เลยนะคะนักเรียน สามารถ มันไม่ได้มีคำว่า I'm fine เดียวที่เรารู้จักสมัยเด็กใช่ไหม การที่เราตอบว่าสบายดีเนี่ยก็คือแค่ I'm fine ถูกไหม แต่ที่จริงแล้วมันมีหลายคำมากนะคะ นี่ I'm fine มีอีก I'm good. I'm good แปลว่า ก็ดี อ่ะ ก็สบายดีนะคะ I'm very well สบายดีมาก Pretty well ก็คือมัน pretty good นะคะ สบายดีเหมือนกัน Not bad ก็คือไม่ได้แย่นะ I'm okay ก็คืออ๋อโอเค สบายดี So so ก็เหมือนกันค่ะ แปลว่าสบายดี อ่ะ เสร็จแล้วเมื่อเราตอบไปแล้วก็เราก็เป็นมารยาทภาษาอังกฤษใช่ไหม ก็ตอบกลับไปว่า Thank you and you ก็คือเราบอกว่า Thank you and you ก็คือขอบคุณแล้วก็ถามกลับไปว่า แล้วคุณล่ะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ อ่ะทีนี้ A A ก็สามารถตอบได้หลายอย่างเหมือนกันนะคะ A ก็ตอบได้หลายอย่าง A ก็เลือกตอบได้เลยจะเอาตอบว่ายังไง เรารู้สึกยังไงวันเนี้ยเราสบายดีไหมเราเป็นยังไงบ้างนักเรียนก็ตอบไป สมมติครูจะตอบใช่ไหมคะครูเป็น B ครูเป็น A ครูจะตอบว่า I'm okay คือวันนี้ฉันโอเค แล้วก็ thank you ก็คือขอบคุณค่ะ ค่ะ มาดูกันต่อเลยนะ ในกรณีที่นักเรียนเนี่ยเพิ่งเคยเจอกันครั้งแรกถูกไหมคะ ก็คือจะถามชื่อกันว่าคุณชื่ออะไร อะไรอย่างนี้นะคะ ก็ตอบก็ถามว่า What's your name? What's your name? แปลว่า คุณชื่ออะไรนะคะ อ่ะ เวลาตอบ B ก็จะตอบว่า My name is แล้วก็ตามด้วยชื่อ อันนี้ให้นักเรียนตอบเป็นชื่อจริง นามสกุลได้เลยนะคะ นามสกุลได้เลย ชื่อจริงนามสกุล อ่ะ ทีนี้ครูชื่ออะไรก็ตอบไป สมมติครูชื่อผ่องนภา My name is ผ่องนภา หวานไกลอ่ะ อันนี้นักเรียนก็เปลี่ยนไปชื่อนักเรียนเองได้เลยนะคะ ตอบชื่อของตัวเอง ต่อไปเราก็บอกเขาอีกว่า You can call me. You can call me. You can call me แปลว่า คุณสามารถเรียกฉันได้ว่า คือชื่อเล่นนั่นเอง ตรงนี้นะคะ ให้เราตอบเป็นชื่อเล่น อ่ะ ชื่ออะไรก็ตอบไป ชื่อเล่น อ่ะครูชื่อนิตาก็บอกไปว่า You can call me นิตา ก็คือ หรือสามารถเรียกฉันสั้นๆได้ว่านิตานั่นเองนะคะ แล้วก็ถามกลับอีกว่า And you? And you แล้วคุณล่ะ ชื่ออะไร A ก็ตอบไปว่า My name is อันนี้ให้เราตอบเป็นชื่ออะไรคะ ชื่อจริง นามสกุลนะคะ เหมือนกัน ต่อไป อันนี้เหมือนกันค่ะ เหมือนเมื่อกี้ You can call me ก็คือคุณสามารถเรียกฉันสั้นๆได้ว่า ก็ให้เราตอบเป็นชื่อเล่น นักเรียนชื่ออะไรก็ตอบไปนะคะ Next นะคะ ต่อไปเราจะถามว่า บ้านของคุณอยู่ที่ไหน หรือคุณอาศัยอยู่ที่ไหนนะคะ เราจะถามได้ว่า Where do you live? Where do you live? ก็คือ คุณ อาศัย อยู่ที่ไหนนั่นเองนะคะเวลาตอบนะคะ ให้ตอบว่า I live in I live in แปลว่า ฉัน อาศัยอยู่ที่ตามด้วยตรงนี้สถานที่นะคะ สถานที่ต่างๆ สถานที่ตรงนี้อาจจะเป็นอำเภอก็ได้ ตำบล หรือประเทศนะคะ ได้หมดเลย อ่ะครูจะตอบว่า I live in บ้านลาดนะคะ ก็คือบ้านฉันเนี่ย ฉันอาศัยอยู่ที่บ้านลาดนะคะ ต่อไป เมื่อเรารู้จักกันแล้ว เราก็ตอบว่า nice to meet you ก็คือแปลว่าอะไรคะ nice to meet you ก็คือแปลว่า ยินดี ที่ได้รู้จักนั่นเองนะคะ ต่อไป B ก็จะพูดว่า nice to meet you too ก็จะแปลว่า ยินดีที่ได้รู้จัก เช่นกันค่ะ โอเค แค่นี้เอง ยากไหมคะ ไม่ยากนะ อ่ะ อันนี้ประโยคสุดท้ายแล้ว เป็นมารยาททางสังคมนะคะ เมื่อเราคุยกันเสร็จแล้วก็จะตอบบอกว่าอะไรก่อนจะจากกันนะคะ ก็จะบอกว่า goodbye ก็คือแปลว่า ลาก่อนนั่นเอง อ่ะ B ก็จะตอบว่า bye <coughs> ลาก่อนเหมือนกัน แล้วก็ see you next time นะคะ ลาก่อนเช่นกัน ลาก่อน แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้า ครั้งหน้านะ แค่นี้เองนะคะ จบแล้วเรื่อง greeting ของเรานะคะ สั้นๆ ง่ายๆ ต่อไปนะคะ ทีนี้ก็จะเป็นแบบฝึกหัดนะคะ ให้นักเรียนลองทำจากการเรียนเรื่อง greeting เมื่อกี้นะคะ อ่ะ practice ก็คือลองฝึกฝนทำครูจะให้นักเรียนเป็น A กับ B นะคะ A กับ B ให้นักเรียนจับคู่กับเพื่อนนะคะ จับคู่กับเพื่อนสองคนนะคะสองคนแล้วก็ผลัดกันถามตอบนะคะ A กับ B เหมือนที่ครูสอนเมื่อกี้เลยนะคะ แต่ว่าให้นักเรียนน่ะใช้ชื่อตัวเองจริงๆ ทีนี้เช่น Hi Hello อ่ะ B ตอบว่าอะไร อ่ะก็ตอบเหมือนกัน Hi Hello ต่อไปนะคะเปลี่ยนสีนิดนึง ต่อไปคำถามต่อไปคำว่าอะไรคะ How are you today? วันนี้คุณเป็นอย่างไรบ้าง อ่ะ B ก็ตอบไปเลยตามความเป็นจริงที่ครูสอนเมื่อกี้นะคะ ต่อไป ประโยคที่ 3 A อ่ะ What's your name? คุณชื่ออะไร B ก็ตอบว่า My name is ตามด้วยชื่อจริงนะคะ แล้วก็อะไร You can call me ชื่ออะไร แล้วก็ถามตอบว่า and you? A ก็ตอบไปค่ะว่า ชื่ออะไร My name is ตามด้วยชื่อ แล้วก็เหมือนกัน You can call me อะไร ต่อไปค่ะ A บอกว่าอะไร B บอกว่าอะไร A บอกว่า nice อะไรคะ Nice to meet you B ก็ตอบกลับว่าอะไร นั่นก็ตอบเอง ต่อไป A พูดว่าอะไรก่อนอีก B พูดว่าอะไรนะคะ เหมือนที่ครูให้ทำเลยนะคะ เหมือนกัน แต่ว่าทีนี้ให้นักเรียนเนี่ยอ้างอิงเป็นชื่อตัวเองนะคะ เป็นข้อมูลจริงของนักเรียน ใช้ชื่อจริงได้เลยค่ะ จบแล้ววันนี้นะคะที่เราเรียนกันนะคะ ให้เรียนทำแบบฝึกหัดมาส่งครูด้วยนะคะ บาย